เมื่อเรารู้จักจิตของตนเอง เราจะเห็นว่าความคิดและอารมณ์ทั้งหลาย ล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นจิตตามความเป็นจริง ผู้นั้นย่อมพ้นจากวังวนแห่งกรรมทั้งหลาย เพราะเหตุที่เราต้องเวียนวนซ้ำซาก ไม่ใช่เพราะโลกภายนอก แต่เป็นเพราะเราหลงติดอยู่ในกิเลส ความโกรธ ความโลภ ความหลง ที่ฝังรากอยู่ในจิตใจ เมื่อใดที่เรารู้เท่าทันจิต ความยึดมั่นถือมั่นจะค่อยๆคคลาย วัฏจักรแห่งทุกข์ก็เริ่มแตกสลาย การรู้จิตไม่ใช่เพียงแค่การคิดตาม แต่คือการเฝ้ามองอย่างมีสติ ทุกครั้งที่โกรธให้รู้ว่าโกรธ ทุกครั้งที่ยินดีให้รู้ว่ายินดี ทุกครั้งที่ฟุ้งซ่านให้รู้ว่าฟุ้งซ่าน เมื่อมีสติรับรู้ตรงนั้น กรรมใหม่จะไม่ถูกสร้างซ้ำ วงจรเก่าจึงไม่อาจลากเราไปอีก นี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอน หนทางแห่งการรู้เท่าทันตนเอง เพื่อไม่ตกอยู่ในวังวนเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเพื่อให้จิตเป็นอิสระ เบาสบาย หลุดพ้นจากบ่วงกรรม
เมื่อเรามองลึกลงไปในจิตใจของตนเอง เราจะเห็นว่าทุกความทุกข์ที่เกิดขึ้น ล้วนมีเหตุแห่งมัน เหตุคือความไม่รู้ เหตุคือความยึดติด เหตุคือความอยากที่ไม่สิ้นสุด เมื่อใจปรารถนาจะให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่เราคิด แต่ความจริงของโลกไม่เคยเป็นเช่นนั้น เราจึงเจ็บปวด เราจึงผิดหวัง เราจึงร้องไห้ แต่แท้จริงแล้วความทุกข์เหล่านั้นไม่ใช่โทษของโลกภายนอก หากเป็นเพราะเรายึดมั่นในจิต พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ใดรู้จักปล่อยวาง ผู้นั้นย่อมพ้นทุกข์ ไม่ต้องเวียนวนอยู่ในวังกรรมเดิมๆ การรู้จิตไม่ใช่การเพียงแต่เห็นอารมณ์แล้วปล่อยให้ผ่านไป แต่คือการรู้ด้วยสติ เห็นด้วยปัญญาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอนิจจัง ทุกสิ่งแปลเปลี่ยน ทุกสิ่งไม่คงอยู่ เมื่อเรามีสติรู้ทัน จิตจะไม่สร้างกรรมใหม่ ความโกรธที่เคยรุนแรงจะค่อยๆอ่อนกำลังลง ความโลภที่เคยผลักดันเราให้วิ่งตาม จะเริ่มจางหายไป ความหลงที่เคยบดบังทาง จะเริ่มเปิดเผยความจริงของธรรมชาติ ใจที่เคยหนักอึ้งจะเริ่มเบาสบาย และเป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องเข้าใจว่ากรรมเก่าที่ทำไว้ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยการสวดอ้อนวอน ไม่สามารถหนีไปไหนได้ด้วยการซ่อนตัว เพราะกรรมคือเงาที่ตามติดอยู่ทุกย่างก้าว เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงในดิน ถึงวันถึงเวลาก็ต้องงอกขึ้นมา แต่สิ่งที่เรามีอำนาจทำได้คือ ไม่หว่านเมล็ดใหม่ที่เต็มไปด้วยพิษ หากเราหยุดสร้างกรรมชั่ว หากเราสร้างแต่กรรมดี หมั่นทำบุญ เจริญเมตตา ฝึกสติปัญญา วันหนึ่ง ผลกรรมร้ายก็จะค่อยๆหมดไป เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆแห้งหาย จิตก็จะโปร่งใสขึ้นทุกวัน ผู้ที่รู้จิตจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว กรรมไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่มาสอนเรา ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ล้วนเป็นบทเรียนให้เราฝึกใจ หากเราผ่านไปด้วยความโกรธ กรรมก็จะสร้างพันธนาการใหม่ แต่หากเราผ่านไปด้วยสติ กรรมก็จะถูกเผาผลาญด้วยปัญญา จิตจะไม่ถูกผูกมัดอีกต่อไป ดังนั้นการรู้จิตในทุกลมหายใจ จึงเป็นเส้นทางแห่งการพ้นกรรม เป็นหนทางแห่งความหลุดพ้นที่แท้จริง ใครก็ตามที่เริ่มต้นวันนี้ แม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็เป็นก้าวที่ออกจากวังวนเดิมๆ และเข้าใกล้ความสงบที่แท้จริง มากขึ้นทุกที
เมื่อเรารู้ว่ากรรมคือผลของการกระทำ เราจะเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกความสุขที่ได้รับ ทุกความทุกข์ที่เผชิญ ล้วนมีเหตุที่เราเคยก่อไว้ หากเรายังไม่รู้จักจิตของตนเอง เราก็จะสร้างกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเดินอยู่ในวงกลมไม่รู้จบ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งติด ยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ แต่เมื่อใดที่เรามีสติรู้เท่าทันจิต เราจะเริ่มเห็นหนทางแห่งการหลุดพ้น พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ หมายความว่าหากเรารู้จักอบรมจิตด้วยสติและปัญญา จิตจะไม่พาเราลุ่มหลง จะไม่พาเราตกเป็นทาสของความโกรธ ความโลภ และความหลง ทุกครั้งที่ความโกรธเกิดขึ้น หากเรารู้ทัน ความโกรธนั้นจะดับลงอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่ความอยากปรากฏ หากเรามีสติ ความอยากนั้นก็จะไม่สามารถบงการเราได้ นี่คือพลังแห่งการรู้จิตที่แท้จริง การรู้จิตไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพียงแค่เราหยุดนิ่งและเฝ้ามองดูใจของตนเอง เมื่อความคิดเว็บขึ้นมา ให้รู้ว่ามีความคิด เมื่ออารมณ์ลุกโชนขึ้นมา ให้รู้ว่ามีอารมณ์ ไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปปรุงแต่ง เพียงรู้ตามความเป็นจริง เมื่อรู้แล้วปล่อยวาง ใจก็จะเป็นอิสระ ไม่ถูกลากไปสร้างกรรมใหม่ ไม่ถูกพันธนาการด้วยความเคยชินเดิมๆอีกต่อไป หากเรามีสติในทุกลมหายใจ เราจะเห็นความจริงอันยิ่งใหญ่ ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร ความทุกข์ที่เราเผชิญในวันนี้ แท้จริงแล้วก็เพียงชั่วคราว ความสุขที่เราตามหา ก็เป็นเพียงสิ่งที่ผันแปรไม่ยั่งยืน หากเราเข้าใจเช่นนี้ ใจจะค่อยๆปล่อยวาง จะไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น จะไม่แบกสิ่งที่ไม่ควรแบกไว้กับตน
ดังนั้น หนทางแห่งการพ้นกรรมไม่ได้อยู่ที่การหลีกหนี ไม่ได้อยู่ที่การสวดขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแก้ไข แต่แท้จริงอยู่ที่การหันกลับมารู้จิต อยู่ที่การเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริง อยู่ที่การหยุดสร้างกรรมใหม่ และใช้ปัจจุบันสร้างแต่กรรมดี เมื่อเรารู้จิต เราจะเริ่มปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวาง ใจก็จะเบา และเมื่อใจเบา เราก็พ้นจากวังวนเดิมๆที่เคยพันธนาการเราไว้นานแสนนาน
เมื่อเราเริ่มมองเห็นความจริงของจิต เราจะเข้าใจว่าความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ต่างอะไรจากเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ไม่มีเมฆก้อนใดลอยค้างอยู่ตลอดไป จิตของเราก็เช่นกัน ความโกรธไม่คงอยู่ ความทุกข์ไม่คงอยู่ แม้แต่ความสุขเองก็ไม่คงอยู่ เมื่อเราเห็นความจริงเช่นนี้ ใจก็จะไม่ถูกหลอกให้ยึดติด และนี่คือการเริ่มต้นของการพ้นกรรม การพ้นกรรมไม่ได้หมายความว่าเราจะหนีผลของกรรมเก่าได้ เพราะผลของสิ่งที่ทำไว้แล้วต้องเกิดขึ้นแน่นอน แต่การพ้นกรรมคือการไม่สร้างพันธะใหม่ ไม่เพิ่มโซ่ตรวนมาผูกจิต เราอาจเคยทำผิด เคยพลาด เคยสร้างเวรกรรมกับใครบางคน แต่หากวันนี้เรารู้เท่าทันจิต เราเลือกที่จะหยุด เลือกที่จะให้อภัย เลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ วงจรเดิมที่เคยหมุนวนก็จะเริ่มแตกสลาย และใจเราก็จะเบาสบายขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติคือทางออกจากความทุกข์ เพราะสติทำให้เราเห็นความจริงตามที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่ใจเราปรุงแต่ง เมื่อเกิดความโกรธขึ้น ถ้าเรามีสติรู้ว่าโกรธ ความโกรธก็จะอ่อนกำลังลง เมื่อเกิดความอยากขึ้น ถ้าเรามีสติรู้ว่าอยาก ความอยากก็จะไม่บงการเรา และเมื่อเกิดความหลงขึ้น ถ้าเรามีสติรู้ว่าใจเผลอไป ความหลงก็จะหายไปทันที สิ่งเหล่านี้คือหนทางแห่งการพ้นกรรมที่แท้จริง ไม่ใช่ด้วยพิธีกรรมภายนอก แต่ด้วยการรู้จิตภายใน เราทุกคนล้วนมีโอกาสเริ่มใหม่ ไม่ว่าที่ผ่านมาเราจะสร้างกรรมมากเพียงใด หากวันนี้เราตั้งใจที่จะเปลี่ยน ตั้งใจที่จะฝึกสติ ตั้งใจที่จะปล่อยวาง ใจก็จะค่อยๆหลุดพ้นจากความมืดมน เหมือนแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆเจาะเมฆหมอกออกมา แสงสว่างแห่งปัญญาจะส่องทางให้เราเดินไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับไปสร้างวังวนเดิมซ้ำๆอีก และเมื่อจิตเริ่มเป็นอิสระ เราจะรู้สึกถึงความสงบสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก แต่เกิดจากความบริสุทธิ์ของใจที่ปล่อยวางแล้ว
เมื่อพิจารณาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่า แท้จริงแล้ว จิตคือรากเหง้าของทุกสิ่ง
จิตที่ฟุ้งซ่านก็สร้างกรรม จิตที่โกรธเกลียดก็สร้างทุกข์ จิตที่โลภหลงก็สร้างพันธนาการไม่รู้จบ แต่ในขณะเดียวกัน จิตที่มีสติและปัญญา ก็สามารถตัดวงจรเหล่านี้ได้ เพราะสติเปรียบเหมือนประทีปที่ส่องทาง ทำให้เราไม่เดินตกลงไปในความมืดของกิเลส และปัญญาก็เหมือนดวงตาที่มองเห็นความจริง ทำให้เราไม่หลงไปกับสิ่งลวงตาของโลก การรู้จิตจึงไม่ใช่เพียงการรับรู้ว่ามีความคิดหรืออารมณ์เกิดขึ้น แต่คือการมองเห็นความจริงของมันตามที่เป็น เห็นว่ามันไม่เที่ยง เห็นว่ามันก่อทุกข์ และเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนถาวร เมื่อเรารู้เช่นนี้ ใจก็จะไม่ถูกดึงดูดให้หลงไปสร้างกรรมใหม่ ไม่ถูกความโกรธลากไปทำร้ายผู้อื่น ไม่ถูกความโลภหลอกให้แสวงหาไม่รู้จบ ไม่ถูกความหลงบังคับให้ยึดสิ่งที่ไม่ควรยึด แต่จะค่อยๆคคลาย ค่อยๆวาง และค่อยๆสงบ ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง การสูญเสีย หรือความไม่เป็นดั่งใจ แท้จริงแล้วเป็นผลของกรรมเก่า เราไม่อาจลบมันออกไปได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะไม่สร้างทุกข์เพิ่ม หากเราโกรธตอบโกรธ เกลียดตอบเกลียด เราก็เหมือนเติมไฟลงไปในกองเพลิงที่ไหม้เราเอง แต่ถ้าเราหยุด ถ้าเราใช้สติรู้เท่าทัน ไฟนั้นก็จะค่อยๆมอดลง จิตก็จะค่อยๆเย็นลง และนี่คือการพ้นจากการเวียนวนซ้ำเดิม พระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อใดที่รู้จักจิต เมื่อนั้นย่อมเห็นธรรม เพราะจิตคือต้นทาง หากไม่รู้จิตก็ไม่เห็นธรรม และถ้าไม่เห็นธรรมก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ ดังนั้นการเจริญสติในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง หรือนอน ล้วนเป็นการฝึกปล่อยวางพันธนาการแห่งกรรม เป็นการค่อยๆแกะโซ่ตรวนที่เคยผูกมัดใจเรามาเนิ่นนาน ให้ค่อยๆหลุดออกทีละเส้น จนในที่สุดจิตก็เป็นอิสระ เมื่อเราเริ่มต้นรู้จิตในวันนี้ เรากำลังเดินออกจากวังวนเดิมๆที่เคยทำให้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า และกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความสงบที่แท้จริง แม้เพียงก้าวเล็กๆก็มีค่ามากกว่าการไม่ก้าวเลย และยิ่งก้าวด้วยสติและปัญญา ก็ยิ่งเข้าใกล้การพ้นกรรมที่แท้จริงทุกที
คายเราจะเห็นว่า ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ล้วนมีรากฐานจากเหตุปัจจัยทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆโดยไม่มีเหตุ การที่เราสร้างไว้ในอดีตก็คือเหตุที่ผลักดันให้ชีวิตในปัจจุบันดำเนินไปเช่นนี้ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันจิต เราก็จะเผลอสร้างกรรมใหม่ซ้ำ ตอบโต้ด้วยโกรธ แก้แค้นด้วยอาฆาต ผลสุดท้ายคือเราต้องเวียนวนอยู่ในวังเดิมๆไม่รู้จบ แต่เมื่อใดที่เราหันกลับมาเรียนรู้จิต เราจะเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้วความโกรธ ความโลภ ความหลง ไม่ได้มีอำนาจเหนือเรา หากแต่เป็นเพียงอาการชั่วคราวของจิตที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ถ้าเราไม่เฝ้าดูมัน เราก็จะถูกมันครอบงำ แต่ถ้าเรามีสติรู้เท่าทัน อารมณ์เหล่านั้นก็จะอ่อนกำลังลง เปรียบเหมือนกองไฟที่หมดเชื้อ แม้จะเคยลุกโชน แต่สุดท้ายก็ต้องดับลงไปเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ที่รู้เท่าทันจิต คือผู้ที่เข้าใกล้การพ้นทุกข์ เพราะการรู้จิตคือการตัดวงจรแห่งการปรุงแต่ง ทุกครั้งที่เราเผลอคิด แล้วเรารู้ทันว่ากำลังคิด ความคิดนั้นก็ถูกหยุดลง ทุกครั้งที่เราเผลอหลง แล้วเรารู้ทันว่าเผลอ ความหลงนั้นก็จางหาย ทุกครั้งที่ความโกรธผุดขึ้น แล้วเรามีสติรู้ว่ากำลังโกรธ ความโกรธนั้นก็ไม่อาจเผาใจเราได้อีกต่อไป การรู้จิตจึงเป็นเหมือนการปลดโซ่ตรวนทีละเส้น จนในที่สุดจิตก็เบาและเป็นอิสระ การพ้นกรรมจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเริ่มจากปัจจุบันขณะ เริ่มจากการหยุดสร้างเหตุที่ผิด เริ่มจากการสร้างเหตุที่ดี ทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย ก็เหมือนหยดน้ำที่เติมลงในโอ่ง วันหนึ่งย่อมเต็ม บุญกุศลที่เราทำไว้ย่อมเป็นพลังช่วยให้จิตเบา เมื่อจิตเบา ใจก็ไม่ถูกทุกข์ทวง และหนทางแห่งการหลุดพ้นก็จะชัดเจนขึ้นทุกวัน ดังนั้น การรู้จิตคือกุญแจสำคัญที่สุด มันทำให้เราเข้าใจว่า แท้จริงแล้วไม่มีใครทำให้เราทุกข์ แต่เป็นจิตที่ไม่รู้ของเราต่างหากที่ทำให้เราติดอยู่ในวังวน เมื่อเรารู้เท่าทัน ปล่อยวาง และฝึกสติในทุกลมหายใจ ใจจะค่อยๆสะอาด ค่อยๆสว่าง และค่อยๆเป็นอิสระ นี่คือหนทางแห่งการพ้นกรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของพวกเราทุกคน
ชีวิตของเราทุกคนหากพิจารณาอย่างไม่ประมาท จะเห็นว่าล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยกรรม กรรมเปรียบเหมือนเงาที่ไม่อาจทอดทิ้งเราได้ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางใด เงาย่อมตามไปทุกที่ แม้เราจะพยายามหลบหนี แต่ก็ไม่เคยหนีพ้น เพราะทุกการกระทำทุกคำพูด ทุกความคิด ได้ถูกบันทึกลงในสันดานของจิต และรอเวลาที่จะปรากฏออกมาเป็นผล เหตุที่เรายังต้องเวียนวนในวังเดิมๆ ก็เพราะเรายังสร้างกรรมใหม่ซ้ำ โดยไม่รู้เท่าทันจิตของตนเอง เมื่อเราเริ่มหันกลับมามองจิต เราจะเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการยึดมั่นในใจเราเอง ยึดมั่นว่าเขาต้องดีต่อเรา ยึดมั่นว่าเหตุการณ์ต้องเป็นไปตามที่เราคิด และเมื่อไม่เป็นอย่างที่หวัง ใจก็ถูกเผาด้วยไฟแห่งความทุกข์ หากเราปล่อยให้จิตถูกครอบงำด้วยความโกรธ เราก็จะสร้างกรรมชั่วซ้ำ หากเราปล่อยให้จิตถูกหลอกด้วยความโลภ เราก็จะก่อภาระเพิ่ม หากเราปล่อยให้จิตถูกบดบังด้วยความหลง เราก็จะเวียนวนอยู่ในความมืดไม่รู้จบ แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้แล้วว่า การรู้จิตคือกุญแจแห่งการพ้นกรรม เพราะเมื่อมีสติรู้ทันอารมณ์ ความโกรธที่เคยเผาใจจะมอดลง ความอยากที่เคยผลักดันจะอ่อนแรง ความหลงที่เคยบดบังจะถูกเปิดเผยด้วยปัญญา ทุกครั้งที่เรารู้ทันความคิด เรากำลังตัดวงจรของการปรุงแต่ง ทุกครั้งที่เรารู้ทันความโกรธ เรากำลังหยุดการสร้างเวรกรรมใหม่ ทุกครั้งที่เรารู้ทันความยึดมั่น เรากำลังปล่อยวางโซ่ตรวนที่เคยผูกใจ และนี่เองคือการเริ่มออกจากวังวนซ้ำซาก การพ้นกรรมจึงไม่ใช่การหนี แต่คือการหยุดสร้างเหตุที่ผิด และสร้างเหตุที่ถูกต้อง หากในอดีตเราเคยทำผิด ให้รู้เป็นครูสอนเรา หากปัจจุบันเรามีโอกาส ก็จงใช้โอกาสนี้สร้างบุญกุศล ฝึกสติ เจริญเมตตา ทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นพลังที่จะพาใจค่อยๆเบา เหมือนคนนำหินออกจากกระสอบทีละก้อน เมื่อภาระเบาลง ใจก็โปร่งใส และค่อยๆก้าวเข้าสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ดังนั้นผู้ที่รู้จิตคือผู้ที่เริ่มเดินออกจากวังวนแห่งกรรม ไม่ว่าที่ผ่านมาเราจะผิดพลาดเพียงใด หากวันนี้เราตั้งใจรู้เท่าทัน และไม่สร้างกรรมซ้ำ เราก็ได้เริ่มต้นใหม่แล้ว และทุกก้าวที่เดินด้วยสติและปัญญา จะพาเราเข้าใกล้ความสงบที่แท้จริง ความสงบที่ไม่ผูกพันด้วยกรรม ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก แต่เป็นสุขที่เกิดจากใจที่เป็นอิสระ หลุดพ้น และสงบเย็น
เมื่อเราฝึกพิจารณาจิตของตนเอง เราจะเริ่มเห็นความจริงว่าเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่ยึดมั่นถือมั่น ใจที่หลงเชื่อว่าทุกสิ่งต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อโลกไม่เป็นดั่งใจ ความทุกข์ก็ปรากฏ หากเราไม่รู้เท่าทันจิต เราก็จะตอบสนองด้วยโกรธ แก้แค้นด้วยอาฆาต สร้างกรรมซ้ำโดยไม่รู้ตัว และก็ต้องเวียนวนอยู่ในวังกรรมเดิมๆไม่รู้จบ พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางว่า การพ้นทุกข์อยู่ที่การรู้เท่าทันจิต ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าดีหรือร้าย ล้วนเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เกิดขึ้นแล้วดับไป หากเราไม่เข้าไปยึด ใจก็จะไม่ถูกลากไปสร้างกรรมใหม่ การเจริญสติในทุกขณะ จึงเป็นการหยุดสร้างพันธะใหม่ และเป็นการค่อยๆตัดวงจรเก่า จิตที่เคยถูกพันธนาการ ก็จะค่อยๆเป็นอิสระ การรู้จิตไม่ใช่เรื่องที่เกินกำลังของใคร เพียงแค่เราเฝ้าสังเกตลมหายใจ รู้ทันความคิดที่ผ่านเข้าออก รู้ทันความโกรธที่ผุดขึ้นมาในใจ รู้ทันความอยากที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อเรามีสติรู้ อารมณ์เหล่านั้นก็จะหมดกำลัง กรรมใหม่จะไม่ถูกสร้าง และใจเราก็จะไม่ถูกถ่วงให้จมอยู่ในวังวนเดิม ทุกครั้งที่เรารู้ทัน เรากำลังวางภาระลงทีละเล็ก ทีละน้อย จนในที่สุดใจเราก็จะเบาสบาย ผู้ที่รู้จิตจะเข้าใจว่า กรรมไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ทุกเหตุการณ์ในชีวิตคือบทเรียนให้เราเรียนรู้ หากเราเรียนรู้ด้วยสติและปัญญา ทุกข์จะกลายเป็นครู ความผิดพลาดจะกลายเป็นปัญญา และกรรมเก่าจะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเข้มแข็ง หากวันนี้เราตั้งใจหยุดสร้างกรรมใหม่ ตั้งใจทำแต่กรรมดี ใจเราก็จะค่อยๆเป็นอิสระจากพันธะเก่า และก้าวสู่เส้นทางแห่งความหลุดพ้นอย่างแท้จริง